ยาสนังกันตา พุทธังเชตวามารังสวาหานัง
ต่อไปก็ เป็นทรงเจดีย์อีกมั้งครับ เป็นพระที่สร้างขึ้น เมื่อรศ. 70 รุ่นเดียวกับ พระพิมพ์ทรงไกเซอร์รศ. 70 ที่พระเจ้าวิลเลียม ไกเซอร์สนพระทัยมากนะครับ เมื่อร.5 ไปเฝ้าแล้วแสง ออกจากพระสูตรนั่นแหละครับ รุ่นเดียวกันครับ แต่นี่เป็นพิมพ์ ทรงเส้นได้ เจดีย์ทรงเส้นได้นะฮะ พิมพ์ทรงเจดีย์แต่ฐานเป็นเส้นได้ครับ สวยมากแล้วก็ลงทองไว้เนื้อแห้งสนิท